นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของ 7 บาปนะครับกับอัปเดตประจำวันที่ 19 เดือน 9 นะครับ หรือก็คือวันพฤหัสนะพรุ่งนี้นะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะลง ช้าช้าหน่อยนะไม่หน่อยน่าจะช้ามากนะครับนะ ก็จะเริ่มอัปเดตตั้งแต่8โมงจนถึง 10โมงนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปที่อัปเดตแรกนะครับผมนะครับอัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นอัศวินคนใหม่นะครับบวกกับ LR ตัวใหม่ 1 ตัวนะครับก็จะเป็น คามิล่านะครับแล้วก็คิงนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูแปล skill เนี่ยสามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัว i บริเวณขวามือไว้ เนาะมันจะได้ไม่เสียเวลาอัปเดตนะครับเพราะว่าผมอ่านคร่าวๆแล้ว นะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่แปลเท่าไหร่นะครับสำหรับ skill คิงเนาะเพราะว่าใน patch อัปเดตเนี่ยจะมี skill คิงแปลไว้อยู่นะครับส่วนคามิล่าเนี่ยไม่มีนะครับต่อมาก็จะเป็นแพ็กเกจนะก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนตัวเกมก็สามารถไปเลือกจับจ่ายใช้สอยกันได้ในอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเป็นแพ็คคามิล่านะต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับเป็น Final Boss Return นะครับของซาริเอลแล้วก็ทามิเอลนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19นะจนถึงวันที่ 30 เดือน 9 นะครับผมนะ ก็จะคำนวณหลังจากวันที่นะครับเวลาคำนวณอันดับเนี่ยวันที่ 30 เดือน 9 นะครับเวลาบ่ายโมง50จนถึงบ่าย2นะครับผมแล้วก็จะมอบรางวัลในวันถัดไป เป็นวันที่ 1 เดือน 10 นะครับเวลาบ่าย2โมงนั่นเองนะครับผมก็จะมีเหรียญอยู่ 2 แบบเหมือนเดิมนะครับจะมีเหรียญเทา เรียกเหรียญเงินแล้วกันนะครับเหรียญเงินนะในโหมด Hard Extreme แล้วก็ Hell นะครับส่วนเหรียญทองเนี่ยอยู่ในโหมด Challenge นะครับผมก็จะมีรางวัลการันตีสกอร์นะครับ นะรางวัลแต้มนะก็มีสูงสุดอยู่ที่ 30,000นะครับเพชรอีก 8 เม็ด แล้วก็มี costume นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี costume Final Boss นะครับของ ซาริเอลและทามิเอลนะครับก็ สามารถไปเล่นกิจกรรมแล้วเอา เหรียญมาแลกได้นะครับมีทางการ์ด SSR ด้วยนะครับใครยังไม่มีก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมแล้วก็เอาเหรียญมาแลกกันด้วยนะครับผม อันนี้มีแค่ซาริเอลนะทามิเอลไม่มีนะครับหรือมีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้โชว์ในนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีทามิเอลซาริเอลเนี่ยก็รอบนี้มีซาริเอลนะครับ ยังไงก็ ขออภัยข้อมูลด้วยนะครับถ้าบางอย่างมันผิดนะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับกิจกรรมต่อสู้นะครับ แม้จะตกต่ำถึงขีดสุดนะเข้าได้ในโหมดหอคอยโซกาเลสแล้วก็ไปที่กิจกรรมต่อสู้นะครับผม นะก็เข้าหอคอยโซกาเลสแล้วก็ เลือกไปที่กิจกรรมต่อสู้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับผมนะก็จะอยู่ในนั้นนะครับก็อย่าลืมไปทำ quest แล้วก็ รับเพชร2เม็ดกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับของเนื้อหาสำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับเรียกว่า อัปเดตสัปดาห์นี้นี่ยืดเยื้อ นะครับผมเรียกว่าจะหมดสัปดาห์แล้วเพิ่งได้อัปเดตนะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม